วันนี้ค่ะเราจะพาไปทำความรู้จักกับสาวกามินนะคะ ซึ่งสาวกามินเนี่ยเป็นดาว TikTok จากเกาหลีใต้ค่ะ แล้วก็เป็นคู่จิ้นของแน็กชาลีที่หลายๆคนตอนนี้คือฟินมากจิ้นมากๆเลยอยากจะให้เป็นคู่แท้กันสักทีนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าในที่สุดเธอก็มาอย่างประเทศไทยแล้วนะคะ คือกามินเนี่ยเป็นสาวคู่จิ้นที่ต้องบอกว่าหลายๆคนฟินมากๆ แล้วก็อินมากๆเลย คือเธอมาเดินทางมาถึงประเทศไทยเสร็จปุ๊บก็มีการติดตามกันนู่นนั่นนี่แม่ของแน็กชาลีเองก็มาต้อนรับด้วยนะคะ คือเธอเนี่ยเดินทางมาไทยกับเพื่อนๆค่ะ โดยมีแฟนคลับเองไปรอที่สนามบินเป็นจำนวนมากเลยนะคะ กามินเนี่ยต้องบอกว่าเป็นดาวติ๊กต็อกเกอร์ชาวเกาหลีใต้ค่ะ เจ้าของ account ก็คือ เอ็ม เอ็ม ไอ เอ็ม ไอ ดอท จี หรือว่ามิมิจีนะคะ ซึ่งเธอเนี่ยต้องการหาเงินไปเรียนต่อปริญญาโท จึงได้มีการตัดสินใจไลฟ์ค่ะ ไลฟ์สดวันละหลายชั่วโมงเพื่อรอให้คนส่งของขวัญให้ โดยในช่วงแรกเนี่ยมีผู้ติดตามไม่มากนะคะ ประมาณสักหลักหมื่นเท่านั้นนะคะ แล้วก็คอนเทนต์ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือการเต้น เออเธอเต้นพาไปกินร้านอาหารร้านอร่อยๆ หรือว่าท่องเที่ยวตามสไตล์ของเธอค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าทางด้านของแน็กชาลีเนี่ยบังเอิญบังเอิญค่ะ ไปเจอไลฟ์สดของกามิน แล้วก็เข้าไปดูเนื่องจากว่านอนไม่หลับ เออนอนไม่หลับก็เลยถ่าย TikTok เล่น จนวันหนึ่งแน็กได้นำเรื่องราวของกามินเนี่ยมาเล่าให้แฟนคลับของตัวเองฟัง แล้วชวนทุกคนเนี่ยไปให้กำลังใจสาวกามิน จนปัจจุบันค่ะกามินเนี่ยมีผู้ติดตามหลักแสนคนเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เหมือนจะชอบไลฟ์ร่วมกับแน็กชาลี จนหลายคนเนี่ยเชียร์ให้เป็นคู่จิ้นออนไลน์ แล้วก็โอ้โหเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยคือเหมือนถึงไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะแบบเอ้ยอยากจะให้มีโมเมนต์ร่วมกัน ซึ่งตอนนี้แน่นอนค่ะว่าโอ้โหจากต่างแดนบินมาเที่ยวประเทศไทย แถมยังได้เห็นโมเมนต์ของแน็กชาลี แล้วก็สาวกามินอ่ะโอ้โหน่ารักสุดๆไปเลย แฟนคลับเห็นแบบนี้ก็ฟินสิคะอกพากันกดหัวใจรัวๆส่งของขวัญให้รัวๆเลย เวลาอยู่ด้วยกันแล้วน่ารักสุดๆไปเลยค่ะ